โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับนายเกมเมอร์สายโก้นะครับวันนี้ผมจะมาสอนเออ ลาก เออผมไม่ได้มาสอนหรอกผมมาฝึกนะครับมาฝึกลากหัว Desert นะครับ นะครับ ผมมาฝึกลากหัว Desert นะครับก็นะครับก็วันนี้นะผมก็จะสู้กับคนกากๆนะเพราะว่าผมจะมาฝึกนี่นะ เอาซีซีโหมดโหมดแบบทั่วไปนะครับถ้าเอาโหมดแล้วมันจะดึงเกินไปนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเนี่ย จะ หาเชิญคนมาเล่นด้วยดีกว่า ถ้าไม่เข้าก็แล้วแต่นะโอเคครับไอบอลเข้าครับเพื่อนผม โอเคกดดิ โอ้เชิญใครเข้ามาครับเนี่ย เตะแม่งออกให้หมดเลย ไปไปดีกว่าโอเคนะทุกคนผมไอบอลนะครับตอนเข้าเกมมันชอบเปิดไมค์นะครับทุกคนน่าจะรำคาญถ้าผมไม่คุยกับมันนะครับมันก็ อาจจะ เออแต่อันนี้มันไม่ใช่ผู้หญิงนะครับเป็นผู้เป็นผู้ชายไอบอลนะเป็นเพื่อนผมนะ เป็นไรดอน เป็นไร เชื่อนะทุกคนก็ ตอนนี้นะครับขอเล่น เอ็ม ห้าร้อย ละกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเจอคนโหดหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้ขอ เอ็ม ห้าร้อย ก่อนนะครับถ้าต่อไปผมจะเล่น Desert นะ ไม่ขึ้นเลยเหรอ นี่มาขึ้นเป็นหนึ่งตัว เดี๋ยวทุกคนไปดีกว่า ใช้หมัดไล่ต่อยเขาดี ไว้ เดี๋ยวนะครับตอนนี้ครับผมจะซื้อ Desert แล้ว ซื้อมาเลย เอ้าไปซื้อเทียบเกาะมาแล้ว เกาะไม่มี โอเค ไม่เข้า เข้าอ่ะ ผมไปดูจาก YouTube มาครับ เขาให้เล็งที่ตัวก่อนครับ แล้วค่อยลากขึ้นนะ นี่ครับ เข้าก็อุ้ยตั้งใจยิงหน่อย เฮ้ย เข้าว่ะทุกคน เฮ้ย เข้าอ่ะ เข้าอ่ะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยว ไปเกาะเรือก่อนนะ ขอลูกกระสุนปืนนะครับ รอครับ ขอลูกกระสุนปืนพกนะครับ ขอลูกกระสุนปืนพกหน่อย ขอลูกกระสุนปืนพกหน่อยครับ ขอนะครับขอหน่อย ขอลูกกระสุนปืนพกหน่อยครับ เบอร์สองครับ ทิ้งเลยครับ ทิ้งเลยครับ ไม่ทิ้งหรอกคุณ งั้น งั้นเราไม่เอาก็ได้นะ เรา ไม่ต้อง ระยะใกล้ระยะใกล้ แต่บางนัดก็โดนไฟ ไปดิ ไปดิดิ นี่หัวแตก เฮ้ยมันก็ได้ ก็ดีได้เหรอเออ แต่ถ้าไปเจอกับคนจริงๆผมว่าน่าจะแพ้นะน่าสู้กันไม่ได้หรอก เพราะว่าผมเล่นเป็นเรื่อง ปืนดีเซลนะครับ ลูกกระสุนมันเยอะนะ เดี๋ยวผมจะให้สักสองเกม เงินเหลือพันสองไม่ซื้อเลยหรอกเก็บไว้ตาหน้า แต่ตอนนี้เราตายนะ เราจะได้เอาเงินไปซื้อพวกของซื้อพวกปืนนะ ก็อย่างนี้มันไม่ได้เลย เฮ้ยไม่มีใครรู้หรอ ว่าเขาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดีกว่า โอ้โห ใครบอกไม่มีวะตรงนี้ โอ้ย แล้วแค่นี้เก็บมา โอเคนะครับก็ประมาณนี้แต่ผม ยังไม่เลิกครับขออีกตอนนึง ให้มันดึงมันนะครับ มันดึงเข้าหัวแล้วเหมือนมันได้ใจมัน โอเคนะทุกคนมาเดี๋ยวผมเชิญในพวกที่มันเล่นกับผมตามเมื่อกี้มาด้วย ฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมันไม่เข้าก็เชิญตรงฝั่งเรามานะ นี่ครับ ฝั่งนี้ต่อ มันมันไม่มีใครเข้าแล้ว เออเข้าแล้ว นี่นะครับ โลครับโลครับ โลครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่น Desert ต่อกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน ได้ลงเอ้ยได้เหนือมันนะ โอเค ผมว่าจะขึ้นบ้านนั้นหรือว่า ลงล่างเลย ขึ้นบ้านดีกว่า ขี้เกียจฟาร์ม ฟาร์มไปก็ไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่เราไปเล่นปืน ขึ้นบ้านตรงนี้นะครับแล้วถ้ามันอยู่ตรงบันไดก็ ยิงกับมันเลย โอเคนะทุกคน ระวัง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  เดี๋ยวก็ ตัวสุดท้ายครับ คลิปที่ผมสอนดึงหัว เอ็ม ห้าร้อย ผมสอนไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าได้ผลหรือเปล่านะเพราะ นั้นผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับตอนนั้นแต่ตอนนี้เริ่มเก่งเริ่มเก่งแล้วนะครับ ถ้าคลิปไหนเก่าๆก็ ที่ผมเล่นเกมกากบางครั้งก็ไม่ได้ เข้าเกมบ้างไม่ค่อยได้เล่นเกมอันนี้บ้างครับติดแต่พวกแบบ YouTube อะไรเงี้ยครับไม่แน่ก็ติดเกมอื่นนะ แต่ถ้าแบบผมเล่นทุกวันนะแล้วมันกิน วะ ไม่รู้ เพื่อนยิงตรงไหน ขอบคุณเลย เฮ้ย อันนั้น เฮ้ยทำไมมันหลับ เฮ้ยทุกคนมันหายไปไหนอะจะบอกแม่งดำดีลงเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงเห็นตั้งนาน โอ้ยไม่ตายเลย ยิงไม่โดนเลย โอ้ยฉันนี่จะฉันตกมาด้วย ไม่มี มาตอนนี้ เอ็มห้าร้อยเอ้ย เอ็มห้าร้อยดิ ดีเซลนะทุกคน นะทุกคนมา ดีเซลมือไม่ดาว ปวดหลังวันนี้ โอเคนะทุกคนก็ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็บอกนะครับ บอกมาใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยก็ได้นะ แต่พวกคลิปไอ้พวกที่ขอหนึ่งหนึ่งนะครับผม ผมไม่มีบัตรสร้างห้องนะครับผมวันนี้ผมมีแล้ว ไม่มีคนล้ม เดี๋ยวก็ ก็วงเลย เอฟ พี เอส ไม่เล่นเลย คลิปนี้เราจะทำ คลิปดีสุดนะเออเดี๋ยวคลิปต่อไปผมอาจจะทำคลิปดึงหัว เอส พี เอส ก็ได้นะครับแต่ผมดึงไม่ติดเลยนะทุกคน ผมดึงไม่ติดเลยจริงๆเดี๋ยวผมไปฝึกก่อนนะครับแล้วมาเล่นให้ดู ที่ผมแบบ ตัว ผมกดแต่ตัว ผมดึงไม่ติดเลยนะทุกคน เอ เค เอส อะ กดแต่ตัวอย่างเดียวเลย นี่ผมจริง นั่นนะผมเล่น เอ เค เอส ที่อะไรนี้ เดี๋ยวชนะตานี้ก่อนนะ ชนะเกมนี้ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแต่ไม่ใช่เล่นให้ดูสักเกมครับนะเล่นให้ดู ให้สัก สกอร์หนึ่งครับ โอเคดันเลยไม่ไม่ทันเลย ดันเดี๋ยวจะจะไปล้มจะอดลากหัวก่อน เนี่ยนมาละตัวนี้ เป็นแล้ว โอ้ยโอ้ยทำไมเป็นไม่ขึ้นเลยวะ นั่นแน่ โอ้โห เป็นตี้เลยครับ ถ้าเกิดผมเล่นโอเคไม่ให้ดูนะ เกมสุดท้ายก็ดู ผมดึงไม่ขึ้นเลยครับ ผมไม่ขึ้นแล้วผมอายอะ มัน damage แรงมากนะเอสเคสีดำ มันก็ดีร้อยสาม มันบอกว่า ผมดึงไม่ขึ้นเลยอะ ดูนะดูนะทุกคน ดูดิ ดูดิอันนี้ก็ดึงไม่ขึ้นนะดูดู อะไรเนี่ยดูดิ นะ ไม่ขึ้น ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นเป็นแบบ ตอนเราเล่นแบบเฉยๆอะพวกมัน มันขึ้นเอง เนี่ยทุกคนที่ผมดู นะครับแต่ผมจะยกผิดเพราะว่าเป็นผม ไม่ค่อยรัก โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ฟัง